สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen ค่ะ Everest ค่ะ วันนี้พามานะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ขับ 2 เป็นรุ่น Everest Titanium Plus ขับ 2 นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะคะ และมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้ค่ะ อยู่ที่ 1 ล้านค่ะ7แสนนะคะ 24,000 บาท แต่ว่าวันนี้พิเศษค่ะ ภายในเป็นสีพาลีนะคะ เบาะค่ะเป็นสีครีมนะคะ ราคาตัวรถจึงบวกเพิ่ม 10,000 บาท สุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่ 1,734,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมรอบคันในวันนี้ค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยด้านบนค่ะสำหรับรุ่นนี้เดิมๆแล้วไม่มีอะคริลิกบนฝากระโปรงมานะคะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้าต้องการติดอะคริลิกก็จัดให้เลยค่ะ ติดอะคริลิกเพิ่มเติมบนฝากระโปรงคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ สีของอะคริลิกค่ะ ตัวอักษรลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนั่นเอง ดูเข้มและดุมากๆเลยตัดกับสีรถที่เป็นสีเทาดำนะคะ และสำหรับกระจังหน้าค่ะหล่อๆเท่ๆแบบนี้ก็พลาดไม่ได้เลย กระจังหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ ตัวอักษร FORD ค่ะ ก็เลือกสีดำไปเลยค่ะ แบบนี้เลย ตัวอักษรตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าต้องการเป็นสีอะไรสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็มีไฟ LED ค่ะ 3 จุดที่กระจังหน้าให้รังผึ้งค่ะ ระบายความร้อนนะคะ จากห้องเครื่อง แล้วก็สำหรับตัวนี้ค่ะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะของขับ 2 เขาก็จะมีกล้องค่ะตัวกล้อง 360 องศานะคะ ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าแล้ว แต่ตัวกล้องยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ มาต่อกันที่ไฟหน้าบ้างค่ะ ไฟหน้ารุ่นนี้ค่ะ มาจากโรงงานนะคะ ก็สวยงามและโดดเด่นมากๆเลยค่ะ เป็นไฟหน้านะคะ LED Multi Reflector มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว C แสงสีขาว ไฟหน้ามีระบบค่ะ เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมกับระบบ Auto High Beam เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเอง และสำหรับด้านหน้าค่ะ ตัวกันชนนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถชายกันชนค่ะ เป็นสีเงินแบบนี้เลยสวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกเป็น LED ค่ะ ล้อมรอบตัดด้วยกรอบสีโครเมียมนั่นเองสำหรับระบบด้านหน้าก็จะมีตัวระบบเดินกันชนด้านหน้านะคะ พร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านข้างตัวรถค่ะ คิ้วล้อตัวนี้ไม่ได้มากับตัวรถนะคะ เดิมๆแล้ว Everest คิ้วล้อเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง แต่วันนี้เพิ่มเติมค่ะ เสริมหล่อให้น้องนิดนึง ติดคิ้วล้อค่ะกำลังดีเลยค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ พี่ๆท่านใดถ้าชอบรูปแบบแบบนี้สามารถแจ้งได้เลยเป็นแบบเรียบนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถค่ะ ติดงานอย่างดีเลย แล้วก็สำหรับล้อค่ะล้อนะคะเน้นสมรรถนะการขับขี่ที่ดีประหยัดน้ำมันรีดน้ำก็จัดไปเลยค่ะ เป็นล้อเดิมนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะล้อแม็กค่ะ ขนาดรอบวงเขาคือ 20 นิ้ว แม็กของเขาค่ะก็คือจะเป็นหน้าเงินนะคะ แล้ว milling เป็นสีเทานะคะ จับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยางค่ะ 255 55 R 20 นั่นเอง ระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้าค่ะตัวนี้เป็นระบบปีกนกนะคะ อิสระ 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ ความโดดเด่นค่ะไม่ทิ้งไปเลยสำหรับความหรูหราค่ะ ตัดด้วยสีโครเมียมนั่นเอง กระจกมองข้างค่ะ รวมถึงกับมือเปิดนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ มีไฟค่ะเลี้ยวที่กระจกมองข้างกล้อง 360 องศานะคะสำหรับราวหลังคาค่ะ ก็มีมาจากโรงงานเลยค่ะ เป็นสีเงินนะคะสำหรับกันสาดติดไปเลยค่ะ กันสาดแท้เลยนะคะ ของทาง Ford ค่ะ ความเข้มของฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate พี่ๆสามารถเลือกความเข้มได้นะคะ ว่าต้องการเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็สำหรับบันไดข้างค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัดนะชายบันไดเป็นสีเงินนะ แล้วก็ด้านท้ายไม่พูดไม่ได้ค่ะสำหรับช่วงล่างนะคะของรุ่น Everest ค่ะ เขาก็จะเป็นวัดลิงก์นั่นเองนะคะ มีความ smooth มากขึ้นนะคะ เวลานั่งก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายสวยงามโดดเด่นสไตล์ Everest เลยค่ะ LED ค่ะ Signature นะคะ ตัวนี้พร้อมกับอะคริลิกที่บริเวณคาดท้ายค่ะ ตัวอะคริลิกคำว่า Everest ก็เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย มีกล้องนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ค่ะ ถอย มีให้ครบเลยค่ะ และสำหรับคันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงเนาะสำหรับภายในนะคะ เป็นสีพาลีน บวกเพิ่ม 10,000 บาทจะสวยงามแค่ไหนค่ะ นี่เลย หรูหรามากๆเลยค่ะ สีครีมนะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลย เบาะนะคะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้า 8 ทิศทางค่ะสำหรับตัวนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่าทุกเม็ดเงินจริงๆค่ะ พี่ๆท่านใดกำลังมองหานะคะ รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งค่ะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนค่ะ และถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ สามารถส่งรูปค่ะ และคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Next Gen Everest และ Next Gen Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ และทางเพจนะคะโปรโมชั่นฟอร์ดนะคะ เข้าไปรับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย